สงครามระหว่างอิสราเอลและอิหร่านที่ยังคงคุกรุ่นส่งผลให้ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวสูงสุดในรอบ สอง เดือน ที่ระดับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขณะที่ราคาทองคำในบ้านเราวันนี้เปิดตลาดสมาสมาคมค้าทองคำประกาศราคาพุ่งขึ้น สี่ร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ ก่อนที่ราคาจะผันผวนตลอดทั้งวัน โดยทองคำแท่งล่าสุดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้า นาทีขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รับซื้อ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นสามพันสามร้อย บาท และรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขณะที่ผู้ใช้รถอาจจะต้องลุ้นค่ะ หลังเหตุโจมตีส่งผลให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นปรับตัวขึ้นทันที หก ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลโดยล่าสุดวันนี้คณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน มีมติเห็นชอบให้ปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปเพื่อรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมันภายในประเทศไม่ให้ปรับเพิ่มขึ้นหลังสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลอิหร่านทวีความรุนแรงและส่งผลต่อราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกซึ่งจะทำให้รายรับของกองทุนน้ำมันลดลงประมาณวันละ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ขณะที่ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยกล่าวว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่กระทบต่อธุรกิจแต่กระทบต่อเส้นทางเที่ยวบินยุโรปที่ต้องใช้เวลาบินนานขึ้นเพื่อเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงประทะค่ะ
มันไม่ได้มีผลกระทบ อะไร นอกเหนือจากความคาดหมาย เพียงแต่บางทีเนี่ยมันมีผลกระทบต่อ เส้นทางการบิน ของเราระหว่างกรุงเทพกับยุโรปเท่านั้นแหละอาจจะต้องบินอ้อมไกลขึ้นครึ่งชั่วโมง เอ่อเป็นต้นนะ แต่ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตอนนี้ก็ยังไม่เห็นว่ามีผลกระทบอะไรต่อ ต่อ การซื้อตั๋วจองตั๋วของ ของเรานะครับ
ผู้บริหารแผนฟื้นฟูบริษัทการบินไทยยังกล่าวถึงแผนการชำระหนี้ประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท หลังศาลอนุมัติให้ออกจากแผนฟื้นฟูกิจการว่าคาดว่าจะชำระหนี้การค้าแล้วเสร็จภายใน สองถึงสาม ปี ส่วนหนี้หุ้นกู้อาจจะต้องใช้เวลานานถึง สิบสาม ปีค่ะ